ครับสวัสดีครับคลิปซ่องยิบเจ็ดกขหกสามนะครับ ห้าเฮ็ดละโงกนะครับ เมื่อวานนี้บริยางลงมาพี่ครับโอ้โหเมื่อนี้มาโอ้ยพี่ไล่บานหมดแล้วนะครับ คลิปซ่องมื่อนี้นะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ เห็ดละโงกบานดอกใหญ่ๆเลยนะครับโอ้โหเอาไปนึ่งครับนึ่งตำเจียว ตำเจียวส้มอร่อยสุดๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับ นี่อยากใหญ่เลยนะครับใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับ หางลูกมีนะครับเยอะเลยนะครับเมื่อเนี่ย ออกเยอะอยู่ ดอกนี้จนเหี่ยวแล้วนะครับ
ที่ไหน เมื่อวานนี้ไม่ได้มา
เมื่อวานไว้ลงมาห้าเหี่ยวนี้
ว่านว่านดูนู่นนู่นนู่นก้อนหินนะ
โอ้โหเจออีกดอกหนึ่งนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ครับโอ้โหกำลัง กำลังเป็นจีเลยนะครับกำลังยี่บานดอกใหญ่ๆเลยนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อนเด้อเดี๋ยว กดติดตามผมเลยเด้อครับช่องโซ่อรรถพลนะครับเด้อเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ